วิดีโอนี้จะเป็นภาคต่อในการใช้แผ่น พี หกสิบเจ็ด วัดมุม โดยในคลิปนี้จะ ให้ที่หมายอยู่ทางด้านซ้ายมือ จากที่หมายแรก ถ้าเราอยู่บริเวณเขายอดเขาชนไก่ เราต้องการ จะทราบว่า จากเขาชนไก่ไปสู่บ่อน้ำแห่งเนี้ย เป็นมุมภาคเท่าไหร่ โดยใช้แผ่น พี หกสิบเจ็ด เป็นตัววัด นะฮะ วิธีการ เหมือนเดิมนำจุดหลัก ในแผ่นเนี้ย มาทาบที่หมายแรก แบบนี้ โดย เส้นขนาน ในแผ่นนี้ทับเส้นขีดตั้งหรือขนานไปกับขีดตั้ง กรณีจะสังเกตว่า มันมี ช่องว่างบริเวณนี้ให้เรา ขีดเส้นมัน จากนั้นก็วัด อีกที โดยหันครึ่งวงกลมไปทางด้านซ้าย แล้วเริ่มอ่านค่ามุม ซึ่งอ่าน มุมที่อยู่วงด้านนอก ในที่นี้อ่านได้ สองร้อย เก้าสิบสาม องศา แต่ข้อควรระวังถ้าหากใช้เข็มทิศ ในการวัดมุม จะมาวัดเลยแบบนี้ แล้วจะไปอ่านเลย ว่าในมุมภาคเท่าไหร่ ที่ปรากฏในจอเข็มทิศ แบบนี้ ไม่ถูกต้อง เพราะถ้าต้องการวัดมุมด้วยเข็มทิศ จะต้อง หมุนแผนที่ ไปให้ถูกทิศก็คือหันไปทางทิศเหนือเสียก่อนจึงจะวัดมุมได้ เช่น สมมติว่าได้วางแผนที่ได้ถูกทิศแล้ว ผมก็ได้วัดมาแล้วว่าทิศเหนือไปทางไหน นี่คือ วิธีการที่ถูกต้อง เราก็จะอ่านค่ามุมภาค ได้อย่างถูกต้อง ด้วยเข็มทิศ ประมาณ สองร้อย เก้าสิบ กว่านะครับ